สายแล้ว
มาสัมภาษณ์เหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วเธออะ
สัมภาษณ์เหมือนกันแล้วเธอตำแหน่งอะไรอ่ะ
บัญชีแล้วเธอตำแหน่งไหน
ฉันมาสมัครเป็นเซลล์นี่สนใจปะลูกประคบไพภัณฑ์
คุณฤดีเชิญครับ
มัน ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ๋อบ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญนั่งเลยค่ะ วันนี้มาสมัครตำแหน่งอะไรคะ
บัญชีค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากมาทำตำแหน่งนี้ล่ะ
คือหนู
ตอบสิโอ๊ย โอ๊ยปวดคออะ
นี่ยาค่ะ
นี่ยา นี่มันยาอะไรของพวกเธอเนี่ย มันช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก
หนูค่ะขอเวลา15 นาทีนะคะ ลูกประคบไพรภัณฑ์
ใช้ดีบอกต่อ